พฤกษบพกาสร อีกกุญชรนั้นปลดปลง โถทนแสนงคงสำคัญหมายในกายมี นรชาติที่วางวายมาลายสิ้นทั้งอินทรีย์ สถิตอยู่ทั่วแต่ชั่วดีประดับไว้ในโลกา กราบนมัสการพระคุณเจ้าทุกๆรูป
ให้ส่วนบุญ ไม่รู้เหมือนกันโยมว่าวาระสุดท้ายจริงๆท่ามกลางกองเพลิง เหมือนกับบางคนที่อยู่ในท่ามกลางไฟที่กำลังลุกโหม จากหลายๆเหตุการณ์ในวาระจิตนั้นน่ะ จิตของเราจะยังนึกถึงบุญของเราได้ไหมความร้อนที่แสนร้อนของกองเพลิง มันจะทำให้เรานึกถึงบุญไม่ได้หรือเปล่ามันจะเจ็บแสบปวดร้อนซะจนนึกถึงบุญไม่ได้ไหม หรือว่าในช่วงที่เป็นมะเร็ง เป็นมะเร็งเจ็บหนักที่สุดความเจ็บตรงนั้นมันจะพรากจิตของเราออกจาก บุญกุศลได้ไหม จิตที่เป็นอกุศล จิตดวงสุดท้ายก่อนจะดับจิตสิ้นลมลงไป นั่นคือการตอบโจทย์ว่าจะไปสวรรค์หรือนรก ต่อให้ทำบุญมามากขนาดไหนก็ตามที แต่ถ้าจิตเราไม่ไม่แข็งแรงพอจิตเราไม่มีกำลังพอในด้านบุญกุศลโอกาสที่จะไปสู่สุคติก็ไปยากมากๆแต่ว่าบุญที่ทำไว้ก็ไม่ได้หายไปไหนนะกำลังของบุญ ความดีเชื้อแห่งจิตที่เป็นกุศลที่ทำไว้แล้วก็เป็นบุญไปแล้วแต่จะให้ผล หลังจากนั้นแต่จิตดวงสุดท้ายเนี่ยคือคือสำคัญ เราไม่รู้ว่าอุบัติเหตุจะเกิดขึ้นกับเราเมื่อไรเราจะอยู่ท่ามกลางกองเพลิงไหมและคนที่จะสิ้นลม ในท่ามกลางกองเพลิงความแสบร้อน ไม่รู้จะบดบังบดบังบุญกุศลที่เราทำไว้ หรือเปล่า แต่แน่นอนโยม มนุษย์เรามีเนื้อมีหนังยังไงก็เจ็บยังไงก็ทุกข์ยังไงก็ทรมาน ฉะนั้นการฝึกจิตไว้ในเรื่องของบุญกุศลให้ได้มากๆที่สุดเท่าไหร่เนี่ยทำเกินไว้ก่อนดี นะทำเกินไว้ก่อน นะคือฝึกให้มากๆไว้ก่อน นะอย่าไปคิดว่าฝึกไว้นิดๆหน่อยๆก็พอพอเป็นกระสาย ถึงเวลาจริงๆที่ต้องใช้ขึ้นมาเนี่ยโยมในเวลานั้นที่เจ็บที่สุดเพราะป่วยเป็นมะเร็งนะเส้นเลือดสมองแตกตีบเนื้องอกในสมองแล้วก็ก่อนจะสิ้นลมก็ไม่รู้ว่าความเจ็บในเวลานั้นน่ะมันจะเจ็บขนาดไหนเราก็ไม่รู้เหมือนกัน และตอนนั้นเราจะนึกถึงบุญของเราได้ไหมจิตเราจะยังอยู่ ในการที่พิจารณาธรรมเห็นธรรมว่าความเจ็บก็คือความเจ็บกายก็ส่วนกายมันจะแยกกันออกได้ไหมในช่วงเวลานั้น ถ้าฝึกไว้ไม่ดี ก็คาดเดาได้ยากเหมือนกันนะว่าเราจะ ทำใจกันได้ไหมในช่วงวินาทีสุดท้ายก่อนจะสิ้นลมจะนึกถึงบุญได้ไหมจิตจะปล่อยวางได้ไหม แต่ถ้าฝึกจิตไว้ดีและจังหวะดีของการก่อนจะสิ้นลม จิตของเราสามารถที่จะเห็นธรรมชาติของการเกิดดับได้น่าจะร้อนขนาดไหนท่ามกลางกองไฟ น่าจะเจ็บขนาดไหนท่ามกลางมะเร็ง เส้นเลือด เนื้องอกในสมอง ในช่วงเวลานั้นถ้าเราเห็นความเกิดดับได้จิตปล่อยวางได้ ความเป็นนักเลงธรรมะของเราก็จะ นำจิตให้ ไม่แน่ ตกกระไดพลอยกระโจนนะเหยียบชายสบงเหยียบชายจีวรเหยียบชายผ้าถุง นะแล้วก็สะดุดที่หน้าบันไดไม่แน่อาจจะตีลังกาม้วนหน้าพุ่งไปได้ไกลลงไปยืนอย่างสง่างาม เช่นเดียวกันเมื่อก่อนจะสิ้นลมเราฝึกจิตของเราไว้ดีอาศัยจังหวะนั้นพิจารณา แต่ต้องเกิดจากการที่เราทำของเราไว้อย่างต่อเนื่องทำไว้อย่างเสมอต้นเสมอปลายทำไว้อย่างเข้มข้นพอ มีน้ำหนักมีกำลังจนกลายเป็นอัตโนมัติกลายเป็นธรรมชาติ นะแล้วก็ก่อนจะสิ้นลมอาศัยจังหวะนั่นแหละ ในการพิจารณาเห็นความเกิดดับว่าไม่มีตัวตนเป็นอนัตตาทุกอย่างไม่มีอะไรที่เป็นของเราตัวเรารูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะธรรมารมณ์ ทุกอย่างไม่มีอะไรที่เป็นของเรา ทุกอย่าง เป็นธรรมชาติแต่ต้องเกิดจากการฝึกไว้อย่างเข้มข้น ไม่รู้เหมือนกันนะโยมว่าจิตสุดท้าย ของเรามันจะเก่งพอไหม ต้องฝึกกันมากจริงๆนะต้องฝึกมากขนาดไหนเพื่อที่จะไปรอวาระจิตสุดท้าย ทุกวันนี้เราทำทุกอย่างไว้เพื่อเตรียมตัวตายเท่านั้นเอง เตรียมตัวไว้ เพื่อที่จะไปใช้ในลมหายใจสุดท้ายก่อนจะตาย ทำบุญก็ทำบุญไปโยมทำบุญไป นะทำความดีในรูปแบบที่เราคิดว่าเราถนัดแต่ทำให้เข้มข้นแต่ให้มันเป็นไปเพื่อการปล่อยวางเป็นไปเพื่อการเห็นว่าไม่มีอะไรที่เป็นสาระเป็นแก่นแท้ทุกอย่างเป็นแค่ชั่วคราวทุกอย่างเป็นแค่ชั่วขณะ เดินก็รู้ว่าเดินเท้าซ้ายเหยียบก็รู้ว่าเท้าซ้ายเท้าขวาเหยียบก็รู้ว่าเท้าขวาซ้ายขวาเหยียบไปก็รู้ไปจะกระพริบตาก็รู้จะยืนจะเดินจะนั่งจะทานอาหารจะเคี้ยวจะยกช้อนก็รู้ทุกขณะแล้วก็ ไม่ไปปรุงแต่งมันเพิ่ม ไม่ไปปรุงแต่งไม่ไป กระตกกระตากอะไรกับสิ่งเหล่านั้นเพิ่มเติมจนกลายเป็นการปรุงแต่งนั้นเป็นธรรมชาติที่จะปรุงแต่งภพชาติขึ้นมา งั้นเราต้องฝึกให้เยอะนะโยมไม่รู้เหมือนกันเราจะอยู่ท่ามกลางกองเพลิงไหมก่อนจะสิ้นลมมันจะแสบร้อนขนาดไหนเราจะนึกถึงบุญได้ไหม บุญมันจะทำให้ใจของเรา เกาะอยู่กับการเห็นธรรมชาติของการเกิดดับได้ไหมหรือมันจะร้องวีดว้าย เสียงดังอึกกระทึก จิตลักษณะนั้นไม่ใช่จิตที่เป็นกุศลได้เลย จิตไม่สงบพอที่จะเรียกว่ากุศลได้ จิตไม่นิ่งพอที่จะเรียกว่า เป็นสภาวะใจที่พร้อมจะไปสู่สุคติได้ นั้นต้องฝึกไว้ขนาดไหนโยมเราก็คาดเดายากเหมือนกันนะเพราะเรานั่งรถทุกวันเราอยู่บน บนถนนทุกวันเราอยู่กับไฟฟ้าทุกวันไม่รู้จะช็อตเราวันไหนอยู่กับสายฟ้าไม่รู้จะฟาดลงมาฟ้าผ่าเราวันไหน อยู่ใต้ฟ้าอะไรก็เกิดขึ้นได้ งั้นการฝึกไว้ดี ให้มันเป็นพื้นของใจเป็นพื้นของจิต ให้เป็นธรรมชาติของบุญกุศลไป วันหนึ่งต้องได้ใช้กันแน่ๆวันนี้ก็มีเวลาในการฝึกใจเพื่อให้ได้เกิด การ เห็นธรรมชาติของ อนิจจังทุกขังอนัตตาเพื่อที่จะไปใช้กันจริงๆในวาระสุดท้าย ไม่รู้มันจะเกิดขึ้นวันไหนอาจจะเป็นวันนี้ก็ได้ วันนี้พระอาจารย์ต้องช่วงเช้าครึ่งวันนี้มีอบรมครู ครูเกษียณของจังหวัดตราดทราบว่าทั้งหมดของจังหวัดนะ
ครับ คลิปเมื่อกี้เสียงเมื่อกี้เป็นเสียงของพระอาจารย์ ศักดาสุนทโร พระอาจารย์ผู้เก่งในด้านเทศในด้านปรารภธรรมะ ถือว่าดีมากๆที่เราท่านทั้งหลายได้มาฟังท่านปรารภธรรมะ พระพุทธศาสนา ไม่มีไม่มีสิ่งใดที่จะมาต้านให้ท่านต้องศึกหาลาเพศนะครับกก็ผมติดตามท่านมาตลอด ท่านพูดได้ลึกซึ้งประทับใจมาก แล้ววันนี้ก็กับผมเองก็ถือโอกาสเอาเสียงของท่านมาลง เพื่อเป็น ความรู้ ประดับสติปัญญาให้เราท่านทั้งหลายได้นึกคิดถึง การเกิดแก่เจ็บตาย ของคนเราไม่แน่นอนไม่มีสิ่งใดที่แน่นอนที่สุดสิ่งที่เรียกว่าแน่นอนนั่นแหละคือสิ่งที่ไม่แน่นอน นะครับ ก็คือทุกวันนี้เราต่างคนต่างเดิน ทางด้วยรถยนต์ ในขณะที่เดินทางด้วยรถยนต์เนี่ยต้องมีความระมัดระวังพอสมควรโดยเฉพาะผู้ที่ ขับ ผู้ที่เป็นพลขับก็ต้องมีสติ และมีจิตใจโอบอ้อมอารีโดยเฉพาะ คนที่เคยฝึกจิต ในทางหลักพุทธศาสนาบอกว่าบุคคล ผู้มีจิตมีสติดี ซึ่งได้ฝึกอบรมมาตั้งแต่ เล็กจนโต บุคคลคนนั้นถือว่าบุคคลผู้มีคุณธรรม เมื่อจะไปไหนมาไหนก็แล้วแต่ คนทั้งหลายย่อมจะยกย่องสรรเสริญเพราะเขามีจิตใจที่ดีงาม อันนี้มาเห็นสถานะของโชเฟอร์ ในรถของเด็กที่ไหม้ ในการทัศนศึกษาในครั้งนี้ ก็รู้สึกว่าโชเฟอร์ค่อนข้างจะเห็นแก่ตัวสักหน่อยนะ ก็ไม่ว่ากันนะก็ถือว่า กรรมของ เด็กกรรมของคุณครูก็ขอดวงวิญญาณของคุณครูและก็เด็กจงไปสู่สุคติสวรรค์เถิด ที่สำคัญที่สำคัญในเรื่องนี้นะครับก็เนื่องมาจากก็ผมเห็นคลิป มีเด็กคนหนึ่งนะเด็ก เขาเห็นว่าเขามารอดแล้วลงจากรถแล้วแต่เพื่อนยังอยู่ในรถเขาก็ขึ้นเข้าไป เพื่อที่จะช่วยเพื่อนให้พ้นจากเปลวเพลิง แต่ที่ไหนได้ บางทีการเข้าไปของเขาก็ไปโดนแก๊สก็สลบอยู่ตรงนั้น ก่อนที่จะได้ช่วยเพื่อน ก็ถือว่าน้องคนนี้ มีจิตใจ อันงดงามประเสริฐเหลือเกิน พยายามที่จะช่วยเพื่อนแต่ไม่หวัง ไม่หวังรอดตาย คิดว่า เข้าไปแล้วจะต้องตายแต่ก็ยัง มาอุตส่าห์ช่วยเพื่อนอีก นี่เป็นผู้ที่มีความเสียสละยิ่งใหญ่ ดังเรื่องเรื่องหนึ่ง ถ้าท่านดูในโซเชียลเรื่องท้าวปกาพรหม ท่านลองคนดูซิท้าวปกาพรหมเนี่ยทำคุณประโยชน์ อย่างไรถึงได้เป็นท้าวปกาพรหม อยู่เป็นพรหมนานถึง แปดสิบกัป ยังไม่จุติเลย อันนี้ก็เช่นกันเด็กคนนี้มีจิตใจอบอ้อมอารีมีจิตใจมุ่งมั่นเพื่อที่จะช่วยเพื่อนให้รอดพ้นจากความตาย ข้าพเจ้าเชื่อเหลือเกินเขาจะต้องไปสู่สุคติสวรรค์อย่างแน่นอนโดยเฉพาะเด็กคนนี้มีความเสียสละ เรื่องของเรื่อง ที่ก็ผมพูดเมื่อกี้ก็คือท้าวปกาพรหมนั้น เมื่อก่อนนั้นได้เกิดเป็นคนและก็ไปบวชเป็นฤาษี มีอิทธิฤทธิ์และก็แผลงฤทธิ์เพื่อให้เกิดฝนตก มาเพื่อที่จะฉโลมกายพ่อค้าเกวียน ซึ่งเดินทาง อิดโรยถ้าไม่ช่วยก็จะตายในที่สุด ท้าวปกาพรหมซึ่งเป็นฤาษีนั้นก็แผลงฤทธิ์ให้มีฝนตกและก็ช่วย ให้รอดพ้นจากความตายได้ บุญเหล่านั้นแหละทำให้เขา ไปเกิดเป็นพระพรหมอยู่ในสวรรค์ชั้นฟ้า อยู่ในชั้น เวหพลาประมาณแปดสิบกัปยังไม่จุติอีก แล้วมาเกิดอยู่ในชั้น ท้าวปกาพรหมนี่แหละ อีกหลายกัป จน มีความเห็นผิดว่าโลกนี้เที่ยงโลกนี้ไม่โลกนี้ไม่เที่ยงแต่พระพรหมน่ะเที่ยง ก็เลยมีความเห็นผิดพระพุทธองค์ทรง เห็นในพระญาณว่าท้าวพกาพรหมมีความเห็นผิดหนัก ก็เลยไปโปรด นี่เรื่องของเรื่องมันเป็นอย่างนี้ ก็เท่ากับ เมื่อเปรียบเทียบกับเด็กคนนี้ เป็นเด็กที่มีจิตใจสูงมีจิตใจยิ่งใหญ่มหาศาลจริงๆก็ขออนุโมทนาสาธุขอชมเชยในน้ำใจเด็ก นะท้ายคลิปนี้นะครับ ก็ผมเองก็ขออำนวยอวยชัยอำนวยอวยพร ให้ ให้ทุกๆท่านที่ฟังคลิปนี้ดูคลิปนี้จงประสบแต่ความสุขความเจริญพ้นจากภัยอันตรายทั้งปวง ก็ขอ ดวงวิญญาณของเด็กและก็คณะครูทั้ง ยี่สิบสาม คน ที่ได้ทำฌาปนกิจศพ ที่เสร็จแล้วนี้ จงได้ไปสู่สุคติสวรรค์ชั้นฟ้า เมื่อตราบใดที่ได้ไปสู่สุคติสวรรค์แล้ว ขอให้ดวงวิญญาณเหล่านั้น จงย้อนสะท้อนกลับมองดูแลมาข้างล่าง มารู้ว่าใครบ้างที่อุทิศส่วนกุศลให้ ใครบ้างที่มีจิตใจฝักใฝ่เพื่อให้ ได้รับความสุข เมื่อท่านเป็นเทพอยู่บนสวรรค์แล้วก็ขอประทานพร อวยชัยให้พรกับผู้ที่มีความจิตใจมุ่งมั่น กับบุคคลที่มีจิตใจเลื่อมใส ในทาง ชักจูงดวงวิญญาณของท่านได้ไปสู่สุคติสวรรค์ในครั้งนี้ ขอให้ท่านอวยชัยให้พรให้ท่านทั้งหลายให้เราท่านทั้งหลายที่อยู่ทางนี้จงประสบแต่ความสุขความเจริญ จะคิดสิ่งหนึ่งประการใดก็ขอให้ได้ดังใจปรารถนาทุกประการ คิดเงินก็ขอให้ได้เงินคิดทองก็ขอให้ได้ทอง หากคิดจะมีคู่ครองก็ให้ได้ดังเจตนา ขอบุญกุศลที่ทุกๆท่านได้ร่วมกันทำขอบุญกุศลที่ ท่านทั้งหลายได้มี จิตใจเมตตาต่อเด็ก และครูทั้ง ยี่สิบสาม คนนี้ ขอให้ท่านจงเจริญด้วยอายุวรรณะสุขะพละตลอดต่อไปก็ขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้สวัสดีครับ